คุณหรือเปล่าครับที่กำลังเกรงใจใครสักคนที่กำลังจะเจรจาต่อรองทางธุรกิจ คุยกับทีม หรือว่าอาจจะอยากปิดการขายนะครับ สิ่งสำคัญคือคนส่วนมากเนี่ยมักจะเกรงใจครับเมื่อเขาอายุมากกว่า ก็เลยไม่กล้านำเสนอ ไม่กล้าที่จะพูดออกคำสั่ง ไม่กล้าโน้มน้าวใจนะครับ สิ่งสำคัญที่โอป้าจะบอกคุณก็คือในวงการธุรกิจนะครับ เราเนี่ยไม่สามารถเลือกได้ว่าลูกค้าจะต้องอายุน้อยกว่าเราเท่านั้นนะ คือบางครั้งเนี่ยลูกค้าก็อายุมากกว่า หรือแม้แต่ทีมของคุณนะครับ อย่างโอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ สิบสี่ ปี เป็นเทรนเนอร์ เป็นนักการตลาดนักวางกลยุทธ์นะครับขององค์กร ทำงานกับผู้ใหญ่มาทั้งชีวิตครับ เพราะฉะนั้นโอป้าเองอายุน้อยกว่าเนี่ยทำไมถึงสามารถประสานงานกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ได้ ข้อหนึ่งครับเราไม่ต้องใช้คำสั่งนะครับ แต่เราเนี่ยใช้ความนอบน้อมและเคารพเขา ขอการมีส่วนร่วมกับเขานะครับ และแสดงบทบาทคุณให้เต็มที่ แต่ไม่ใช่ไปข่มเขานะครับ หลายคนคิดว่าถ้าเรามีบทบาทหน้าที่สูงกว่า หรือว่าเอ่ออาจจะมีบทบาทที่ต้องไปสั่งเขาเนี่ย เราก็ไม่ต้องสั่งไง ขอความร่วมมือหน่อย ขอการสนับสนุนหน่อยนะครับ แล้วก็ให้แบบเฮ้ยขอเขา feedback หน่อยสิ ขอความเห็นหน่อยสินะครับทำให้เขามีส่วนร่วมกับคุณทำให้เขาเป็นทีมของคุณทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของคุณนะครับ เขาจะไม่รู้สึกว่าคุณไปข่มเขา เพราะฉะนั้นหากเราเฮ้ยไปทำสิ่งนี้ให้หน่อยสิ อันนี้คือสั่งเขาข่มเขานะครับ และต่อมาครับคุณทำหน้าที่ของคุณตามบทบาทให้ดีที่สุดก็พอ ในแง่ธุรกิจครับ อย่างที่บอกเรากำหนดอายุไม่ได้ว่าใครจะต้องอายุมาก อายุน้อยกว่ากันนะครับ คุณเล่นเต็มที่ตามบทบาท แต่ไม่ได้ไปข่มใครเหมือนที่โอป้าบอกนะครับเคารพนอบน้อม ขอความเห็น feedback เขาก็จะรักคุณมากๆ และที่สำคัญรับฟังพวกเขาให้มากขึ้น เพราะว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ยเขามักจะมีประสบการณ์ที่ดีครับ แต่คุณก็ต้องรับฟังเขาอย่างใส่ใจฟังอย่างลึกซึ้ง เพื่อที่เขาจะให้เกียรติคุณคืน การที่เราเนี่ยทำงานกับผู้ใหญ่ครับไม่มีอะไรมาก ตั้งคำถามและตั้งใจฟังครับ เพื่อให้เขาเนี่ยก็ตั้งใจเล่าอะไรบางอย่างให้คุณฟัง และคุณค่อยนำเสนอและจูงใจเขาในสิ่งที่เขาต้องการแค่นั้นเองครับทำให้เต็มที่นะครับตามบทบาทของคุณโอป้าเข้าใจคุณนะ เราโอป้าก็ทำงานกับผู้ใหญ่มาตลอดทั้งชีวิตเลยนะเข้าองค์กรมาอายุน้อยสุดนะครับก็อยู่กับผู้ใหญ่ทำไงดีวะต้องสั่งเขาเนี่ย เอาเป็นว่าคุณเป็นต้นแบบที่ดีของการลงมือทำคุณเป็นต้นแบบที่ดีของศักยภาพ เขาก็จะเคารพคุณมากขึ้นครับ สิ่งหนึ่งที่โอป้าพิสูจน์มาแล้วนะครับ ก็คือถ้าเรามีศักยภาพนะครับ แล้วเราก็ลงมือทำด้วย เรามีความสามารถในการโน้มน้าวใจ เราเข้าใจพวกเขา เขาก็จะรับฟังคุณแล้วก็ให้เกียรติคุณ มันไม่เกี่ยวอายุเยอะอายุน้อยครับ แค่ต่างคนต่างให้เกียรติกันและกัน แค่นั้นมันเพียงพอแล้วครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ครับ โอป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ